สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ่าก็จะพามาดูดอกของ cactus นะคะ bicolor นะคะ นี่ดอกเขาเป็นสีชมพูนะคะ สวยงามมากเลย ดอกใหญ่มากเลยค่ะอ่าทีนี้ต้นของ bicolor นะคะ ถ้าเป็นตอนเด็กเดี๋ยวเราพามาดูรูปนะคะ นี่ถ้าเป็นตอนเด็กนะคะ เขาจะมีสีนะคะ ประมาณนี้นี่รูปทรงนะคะ บริเวณหนามของเขานะคะ ก็จะออกเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวตรงปลายนะคะะเดี๋ยวพามาดูหนามของต้นใหญ่นะคะ นี่ต้นใหญ่ที่ออกดอก นี่นะคะ บริเวณหนามของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีสีขาวตรงปลายนะคะก็จะเป็นเหมือนหนามสองสีนะคะวันนี้บานสวยเลยนะคะ ก็เลยพามาชมสำหรับใครที่ชอบนะคะแคคตัสตัวนี้นะคะ ก็หามาปลูกได้นะคะ มีขายตามร้านต้นไม้นะคะ หรือในเพจแคคตัสทั่วไปนะคะถ้าสายดอกแนะนำตัวนี้เลยนะคะ สวยอีกพันหนึ่งนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพามาแนะนำแคคตัสตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วย cactus bicolor นะคะ กับดอกสวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ